สะโพกไก่นะคะนี่ค่ะสะโพกไก่แบบนี้แล้วเราก็ มาเลาะเอากระดูกส่วนนี้ออกนะคะ จริงๆทำกระเขียงนะคะ นี่ค่ะเลาะนี้ออก แล้วเราก็จะเหลือชิ้นแบบนี้ มาล้างเกลือให้สะอาดค่ะถ้าเป็นหนาเราก็ปาดออกนิดนึงค่ะ ให้เป็นบางหน่อยเวลาทอดจะได้สุกง่ายค่ะ เดี๋ยวขอแลกก่อนนะคะนี่ไก่1 กิโลได้5 ชิ้นค่ะ เอาเกลือใส่เข้าไปนะคะ ขยำแล้วก็ล้างน้ำสะอาด2 รอบค่ะแล้วตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำเดี๋ยวขอล้างก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปดูอีกทีตอนหมักเลยค่ะ ไก่ที่เราล้างสะอาดนะคะนี่ค่ะ กระดูกนี้ถ้าเราจะทานก็ทอดไปเลยถ้าไม่ทานก็ไว้แยกไว้ต้มซุปสาหร่ายอร่อยค่ะ หวาน ผงชูรสนะคะ1 ช้อนชาค่ะ เกลือค่ะเกือบ1 ช้อนชาไม่ต้องมากนะคะเพราะว่าเราจะไปทานกับ ซอสพิซซ่า เราหมักแค่นี้พอค่ะ พริกไทยค่ะพอประมาณไม่ต้องเยอะมากค่ะเดี๋ยวเด็กทานไม่ได้ เคล้าและหมักไว้อย่างนี้สัก5 นาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่แป้งกัน จับคว่ำไว้ พวกเกลือพวกอะไรจะได้ซึมเข้าไปไม่แนะนำให้ใช้เป็นผงปรุงรสนะคะเพราะทอดขึ้นมาแล้วไก่จะดำไม่สวยค่ะ ใส่น้ำมันงา1 ช้อนนะคะคุณผู้ชมจริงๆต้องใส่ตอนหมักไปกับเมื่อกี้ค่ะทีนี้ลืมการใส่น้ำมันงานี่ทำให้ไก่หอมค่ะ อย่างนี้ อันนี้แป้งข้าวโพดค่ะ1 ทัพพี แป้งทอดกรอบค่ะ1 ทัพพีเช่นกันค่ะ ถ้าท่านใดมีน้ำปูนใสก็ใส่น้ำปูนใสไปสัก1 ช้อนชานะคะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้เคล้ามาอย่างนี้มันจะแห้งๆหน่อยนะคะ เราต้องเติมน้ำเข้าไปนิดนึงให้แฉะๆพอดีไก่แต่ว่าอย่าใส่จนแฉะเกินไปค่ะ เริ่มจากน้อยนะคะอย่าเยอะทีเดียว อีกนิดนึง นี่ค่ะประมาณนี้ ขอแนะนำว่าหมักเช้าทอดเย็นหมักเย็นทอดเช้าค่ะ เอาเข้าใส่ถุงแช่หมกน้ำแข็งค่ะจะดีที่สุด จะกรอบ ถ้าไม่หมกน้ำแข็งก็ใส่ช่องฟิตสัก20 นาทีแล้วก็ เอาออกมาแช่ช่องเย็นธรรมดาค่ะ เพื่อที่จะให้หมักเข้าเนื้อ นี่ค่ะเดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะหมดแล้ว แป้งเราก็ใส่เข้าไป นี่ค่ะเดี๋ยวไปแช่เย็นไว้นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมที่เราหมักแช่ตู้เย็นเอาไว้นี่ค่ะจะเป็นสวยๆแบบนี้เลยค่ะต่อไปเราตั้งกระทะให้ร้อนจัดๆเลยค่ะแล้วก็ เทน้ำมันลงไป รอน้ำมันร้อนอีกทีค่ะค่อย เอาไก่ลง
หนูอยากกินไก่ชีสแล้วว่า
เดี๋ยวแม่ทอดแป๊บหนึ่ง นี่นะคะคุณผู้ชม ใส่เลยค่ะน้ำมันร้อนแล้ว ถ้าเราหมักแห้งๆไก่จะแห้งๆอย่างนี้นะคะจะไม่เลอะเทอะ เนี่ย นี่ค่ะ มันมีชิ้นเล็กอยู่ชิ้นหนึ่ง เวลาทอดเราใส่ด้านเนื้อลงไปก่อนนะคะนี่ค่ะ ด้านหนังจะอยู่ข้างบนนี้เราก็นี่ค่ะ อย่างนี้ก็ได้ พอดีน้ำมันหมดพอดีค่ะก็ได้อยู่ ที่วิทน้ำมันนี่คือจะให้มันโดนตรงนี้ด้วยนะคะหนังอยู่ด้านบนนี้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ค่อยกลับ นี่ค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะแต่ว่าไม่ต้องแรงมากค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วนะคะนี่ สองชิ้นนี้เดี๋ยวจะใส่ชีส พิซซ่าซอสพิซซ่าให้ตัวเล็กเลยค่ะ เขามาเร่งแล้วนี่ชิ้นนี้ อันนี้ด้านหนังนะคะฝั่งอีกด้านหนึ่ง นี่ด้านนี้ด้านเนื้อ ต่อไปนะคะทุกท่านนี่ค่ะชิ้นก็จะมีชิ้นเล็กนี่ค่ะ กับชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่นี่หนังจะอยู่ด้านนี้นะคะแต่ทีนี้ว่าเวลาเราจะเอาใส่ชีสให้เด็ก เราด้านเนื้อลง หงายด้านเนื้อค่ะ และเราใส่ด้วย ซอสพิซซ่า Thousand Island นี่ค่ะซอสพิซซ่าเป็นแบบนี้ เราก็ ตักซอสพิซซ่าค่ะ วางลงไปเลย ในกระทะยัง ทอดอยู่นะคะก็เลยจะปุ้งปังปุ้งปังนิดนึง อันนี้ ชีสค่ะ เดี๋ยวไปอบให้ ชีสร้อนนิดนึงค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ
แม่สักวันหนึ่ง
ครับผมนี่แม่ได้แล้ว
หนูใส่เข้ามา
เจ้าภาพมาเร่งแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ครับผมนี่ ระวังร้อนอย่ากัน
ยอดมาก ยอดมาก
นี่นะคะคุณผู้ชมชีสที่เราใช้เป็นชีสแบบนี้ค่ะ สั่งมา เดี๋ยวเราทอดกันต่อนะคะ นี่นะคะต่อไปเราทอดชิ้นที่เหลือค่ะ อยากให้ชิ้นสวยนะคะดึงให้ตึงๆเต่งๆอย่างนี้ค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกก็ใช้มือละค่ะ ดึงแล้วก็สวยสุดเลยค่ะ สองชิ้นสุดท้าย
แม่
ครับ
โทรศัพท์หนูอยู่ไหน
ฮะ
โทรศัพท์หนูอยู่ไหน
เนี่ยนะคะเราวิทน้ำมันใส่หนัง สักพักหนึ่งเราก็ กลับด้านค่ะ นี่ค่ะสุกเรียบร้อยค่ะ หนังเราสวยๆเลย เดี๋ยวเอาหนังลงอาบน้ำร้อนอีกนิดนึง เดี๋ยวตักละนี่ นี่ค่ะ สวยไหม นี่นะคะ คุณผู้ชมนี่ ชิ้นสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำ ชีส เอาชิ้นเล็กนี้นะคะ พิซซ่าชีสของเรา ใส่เข้าไป อันนี้ใส่ด้านหนังนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย เราทำไก่พิซซ่าชีสทานเองได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เอาไปอบลมร้อนมา ชีสจะได้ยืดค่ะ ท่านใดมีเครื่องเป่าก็เป่าได้เลย หรือไม่ก็เอาเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ เอาเข้าหม้ออบก็ได้ แล้วเราก็ตัด ชิมค่ะทุกท่าน อยากให้ชิมจังเลย ไก่ชีสยืดของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่ติดตามรับชมและรับฟังผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทานอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่เอามีชิ้นเล็กอยู่นี่เราก็มาป้าย จิ้มชีสค่ะ ชีส อร่อยค่ะนี่ค่ะ เราใช้แบบนี้นะคะ